ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูทุเรียนที่สวนของเรานะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ยัง จะดีขึ้นอยู่นะครับ น่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะก็ มาดูกันนะครับ ก็เสียดายไปหลายต้นนะครับ2 ปีตายเฉยเลย นะฮะเรามาดูต้นนี้ก็เป็นหมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้สแลมช่วยอยู่นะครับ ก็มีใบชุดใหญ่ กว้างนะครับ รู้สึกจะแข็งนะครับ ผมต้นนี้จะทดลองโดยใช้น้ำหมักล้วนๆนะครับ ไม่มีเคมีนะครับ แต่จะมีเฉพาะพวกที่เราฉีดนะครับ ก็จะเป็น พวก ที่สั่งมาจากอาจารย์กิจคิงชูบูนี่แหละนะครับ ก็จะฉีดเฉพาะใบ7 ครั้ง7 วัน 1 ครั้งนะครับ ส่วนบริเวณดินนี้ก็จะฟื้นฟูด้วยผมเอา สังกะสีกับแมกนีเซียมนะครับ ราดไว้ไกลๆนะครับ ส่วน รอบๆนี้จะใช้เป็นน้ำหมักนะฮะ ใช้เป็นน้ำหมักล้วนๆเลยนะครับ ก็เป็นใบชุดที่ ภูมิใจนะครับสำหรับต้นนี้ก็ไม่เคยมีชุดใบกว้างขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็จะจับจุดสำหรับพื้นที่ของเราได้บ้างแล้วนะครับ ก็คือการบังร่มช่วยนะครับ ในช่วง หน้าร้อนนี้นะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ บางท่านก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับแต่เรายังร้อนเหมือนเดิมนะครับ ร้อนมากๆด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ใช้สแลมช่วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วง มันแดดไม่มีลมเลยนะครับมันแน่นมัน โอ้แบบร้อนมากๆเลยนะฮะก็ต้องช่วย ด้วยการนี่แหละนะครับ ใช้สแลมช่วยหน่อยนะครับ อันนี้พอกลางมาก็รู้สึกจะ สดชื่นขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ใบชุดใหม่ที่ออกมาก็ไม่ไหม้นะครับ เพราะว่าเราได้ใช้สแลมช่วย ถ้าเกิดว่าใบชุดใหม่ที่ออกมาแล้วเราไม่ช่วยมันก็จะเริ่มหมดไปเหมือนต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าเราปล่อยโล่งเกินไป ทีนี้พอใบชุดที่มันยังไม่แข็งแรง พอโดนแดดนะครับ เป็นอาการ sunburn มากๆ ก็จะ เริ่มไหม้แล้วก็มีเชื้อราเข้าไปอยู่ตาม บริเวณส่วนที่มันแห้งนะครับ อย่างนี้นะฮะก็จะเป็นเชื้อรา นะครับ ก็เลยมากาง ร่มช่วย พอเราได้ร่มช่วยอย่างเงี้ยเราจะฉีด พวก ยาฆ่าแมลงหรืออะไรพวกอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นส่วนผสมของน้ำมันเนี่ยเพราะว่าแดดจะไม่เผาใบ นะครับ เพราะว่าน้ำมันที่อยู่ใน ยาฆ่าแมลงเนี่ยมันจะไปเคลือบใบไว้นะครับ พอโดนแดดก็จะร้อนไป2 เท่านะครับ เพราะว่าใบของเรามันไม่แข็งนะครับ มันจะเป็นใบลักษณะอ่อนๆนะฮะเพราะว่าเราใช้อินทรีย์มันจะ ใบมันจะสีไม่เข้มเหมือนเคมีนะฮะ จะเป็นใบสีนวลๆนะฮะ ก็ จะต้องลองดูนะครับ แล้วก็ต้องช่วยสังกะสีกับแมกนีเซียมช่วยนะครับ เพราะว่าสังกะสีนี่จะทำให้ใบแข็งกับแมกนีเซียมนะครับ จะทำให้ขั้วของใบเนี่ย แข็งแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู อันนี้พวงมณีนะครับเอาพวงมณีมาลงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพวงมณีต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นะครับมันไม่มีไซส์เล็กนะครับเพราะว่าปกติผมจะไม่ปลูกหรอก นะครับแล้วก็ราคาแค่220 บาทนะครับมันก็ พอฟัดพอเหวี่ยงกับต้นธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะลองปลูกหลายๆพันธุ์ดูนะครับเราไม่ได้เน้นขายนะฮะขอได้กินนะครับ ขอแค่ได้กินแล้วก็ไม่รู้มันจะได้กินหรือเปล่านะครับบางส่วนบอกว่าปลูกนี่ง่ายนะครับแต่ว่าเอาลูกนี่ยาก อันนี้เราปลูกยังยากอยู่แล้วไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยถ้ามันโตจริงๆก็คือจะเอาลูกยังไงก็ต้องคอยมาเรียนรู้กันไปนะครับ อันนี้ก็นกกระจิบก็เริ่มจะมีใบบานจากที่ กว้างออกนะครับแต่ไม่ม้วนแล้วนะครับไม่ม้วนเหมือนแต่ก่อนนะฮะ ก็ใช้แสลมช่วยเหมือนกัน นะฮะ เพราะผมว่าคงจะกางไว้ตลอดนั่นแหละพ่อแกบอกว่าให้กางไว้ตลอดเลยไม่ต้องเอาออกหรอก นะครับเพราะว่าหน้าฝนของเราเนี่ยก็คือ มันไม่มีฝนหรอกนะครับมันจะมามีพายุแค่ 3-4 วันครั้งเดียว แล้วก็ทิ้งช่วงไปเลยนะครับ ถ้ามีน้ำก็คือมีน้ำถ้าไม่มีก็คือไม่มี แต่เราคงจะเตรียมไตรโคโดมาไว้ล่วงหน้านะครับถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่จะมีพายุเข้าเราก็อาบไตรโคโดมาไว้เลย นะครับป้องกันไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ นะฮะไตรโคโดมาก็ใช้ผมใช้ทุก15 วันนะฮะ เราจะหนักๆขึ้นหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ ทางต้นนี้ก็ โอเคนะครับ ยังลง นะฮะต้นนี้ก็ หมดไปนะครับมีอยู่ต้นหนึ่งด้วยนะครับต้นทางนั้นก็ตายไปแล้วนะครับ2 ปีเช่นเดียวกัน นะฮะต้นนี้ก็เรียบร้อยม่องเท่ง นะครับ ก็ขุดหลุมออกนะครับดู ป่างนะฮะ ก็เผานะครับ ผมเอาขยะมาเผาให้มัน ฆ่าเชื้อลงเชื้อราให้ดินร่วนซุยนะครับก็คือ ดินร่วนซุยก็คือ แดดไฟจะเผาดินนะครับพอโดน กับน้ำมันก็จะ ร่วนซุยนะครับก็เลยเผา แล้วก็จะเผาจนให้ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เผาขึ้นมาให้อ้อมเลย นะครับ ต้นนี้ก็ เป็น หลงลับแลนะครับก็ยังทรงตัวอยู่นะครับจากที่สวยนะครับร่วงใบนะครับใช้แสลมช้าเกินไป ก็ไม่ทันเกี่ยวหญ้าอยู่ นะครับ ส่วนต้นใหญ่ต้นนี้ก็ยังเสริมไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับน่าจะไม่ติดถ้าไม่ติดก็ลงรื้อนะครับ โอเคนะฮะ ทำไปเรื่อยๆบริเวณนี้ก็มีปัญหาเดี๋ยวขุดแล้วเราก็เอา หญ้าเอา พวก ใบไม้นะครับแล้วก็อะไรมาทับถมกันให้มันดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ